คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูเซตบ้างดีกว่า ว่าตอนนี้เซตเป็นเท่าไหร่บ้างนะฮะ ก็เหมือนกันนะเซตเนี่ยพี่สามารถเอาไป ทำ PE หรือ PBV Band ก็ได้ แต่สำหรับเซตผมจะนิยมให้ใช้เป็น PBV มากกว่า เพราะว่ากลุ่มเซตเนี่ยของเซตเนี่ยเซตก็มี PE นะ หมายความว่าเอากำไรของทั้งบริษัททั้งตลาดเนี่ยมารวมกันแล้วคิด PE เหมือนกันเลยนะฮะ แล้วก็ดูว่าตอนนี้ PE เซตเท่าไหร่ ถ้าเกิดเราเคยอ่าน paper มาบ้างเนี่ยสังเกตว่าตอนนี้ PE เซตเขาเท่าไหร่กันนะฮะ 19 รู้สึกแพงถูกต้องไหม แต่จริงๆแล้วเซตเนี่ยเขาไม่ค่อยได้ดู PE นะ ถ้าเป็น Index เขาจะนิยมใช้เป็น PBV มากกว่า นะ ถ้าเป็น Index ใช้ PBV PBV เนี่ยนะครับ ตอนนี้ถามว่าถูกไหมในอดีตเนี่ยมันเคยมีแถวประมาณ-2 SD นะครับ เห็นไหมประมาณช่วงปี 16เนี่ย-2 SD แล้วเคยไปแทงด้านบนเนี่ยประมาณบวก2 SD เหมือนกัน คือช่วงนี้ก็ช่วงที่น่าจะประมาณสัก กลางปี1ประมาณต้นปี 18 ซึ่งไป 1,800 กว่าๆถามว่าตอนนี้อยู่แถวไหนนะ ตอนนี้เนี่ยอยู่แถวประมาณ-1 SD ความถูกประมาณระดับหนึ่ง ผมก็ไปลองคำนวณเป็นตัวเลขมาให้ ถ้าเกิดว่าใครมี Facebook ก็ดูในเพจได้นะ ผมเปิดใหญ่ๆสิได้ไหม ผมก็ไปคำนวณมาให้ว่าถ้าเป็น-1 SD เนี่ยจะตรงกับเซตที่ประมาณเท่าไหร่นะครับ ก็ประมาณ 1,600 นิดๆ ก็ติดกลมๆว่า 1,600 บวกลบได้ประมาณ 10 จุดประมาณเนี้ย นะ ก็ประมาณ 1,590 1,610 ประมาณเนี้ย เพราะว่าแต่ละช่วงเวลาระหว่างเราเลือกกับคนอื่นหยิบมาอาจจะไม่เหมือนกัน แต่ผมหยิบมา 5 ปีย้อนหลัง ผมก็รู้ว่าแนวรับ 1,600 หรือประมาณ 1,500 ปลายๆเกือบ 1,600 เนี่ย 1,590 1,500 อะไรเงี้ย มันเป็นแนวรับแรกที่ควรต้องดึงอยู่ แนวรับแรกที่ควรต้องดึงอยู่ นะฮะ มันก็พี่ลองสังเกตดูอ่ะ ผมทำมาหลายครั้งแล้ว เห็นปะแนวรับเนี้ยส่วนใหญ่จะอยู่ คราวนี้ถ้ามันหลุดลงไปล่ะ ถ้าเป็นเซตเนี่ย เนื่องจากว่าเซตอ่ะกรอบมันกว้างมาก ผมก็จะให้ทีละ 0.5 เลเวล ก็ลบ 1.5 เลเวล ตอนนี้ลบ1นะ ถ้าลบ 1.5 เลเวลเนี่ย มันจะได้ประมาณ 1,550 ตัวเลขมันจะไม่เป๊ะๆ คือเราจะค่อนข้างปรับได้ 1,560 ก็ได้อะไรเงี้ย แล้วแต่
PBV ตัวนี้อาจารย์คูณกับ earning per share ของตลาดหรือว่า
โอเค PBV เนี่ยผมคำนวณจาก book value ของตลาด นะครับ มันจะมีอยู่เช่นสมมติ ตอนนี้เซ็ต1,700 สมมติแล้วกันนะเซ็ต1,700 ถ้าตอนนี้เนี่ย book value ของเซ็ต1.7 พอดี ก็แปลว่า book value ของเซ็ตประมาณตัวเลข 1,000 แล้วก็เราก็หาส่วนกลับเนี่ยแล้วก็คำนวณเป็นราคาอีกทีนึงว่าตอนนี้ถ้าเกิดเซ็ตลงมาข้างล่างจะถึงประมาณเท่าไหร่นะครับ อันนี้ผมเป็นการประมาณอีกทีนึง ดังนั้นผมจะรู้แล้วว่ารับถัดไป ถ้าดูจากเซตนะฮะ ดูจากการใช้ PBV เนี่ยมันจะรับที่ประมาณ 1550จำง่ายๆเบอร์สั่งไก่อะนะ1550นะครับ มันอาจจะบวกลบนิดหน่อย นะอาจจะทะลุนิดหน่อยอาจจะบวกลบนิดหน่อยไม่เป็นไรผมก็ถ้ามันหลุดเนี่ยผมใช้เวลาประมาณสัก week 2 week ถ้ามันต่ำขนาดนี้ week 2 week เนี่ยถ้ามันจะยังยืนอยู่อ่ะแปลว่าต้องมีคนมาซื้อหุ้น กองทุนเนี่ยก็เช่นเดียวกันกองทุนก็เหมือนเราอ่ะถ้าหุ้นถูกอยากซื้อไหม ก็อยากซื้อถูกต้องไหมใครก็อยากซื้อหุ้นถูกถ้าหุ้นถูกมากๆคนก็อยากซื้อ คราวนี้ถ้าซวยจริงๆไม่อยู่จริงๆนะจะไปลงเท่าไหร่ผมมาดูแป๊บนึง ประมาณ 1,480 คือสุดท้ายแล้วลบ2 SD แล้ว ถ้าหลุดจาก 1,480 ลงไปได้อีก Goodbye ตัวใครตัวมัน มีบางอย่างที่ผมไม่รู้แล้วผมยอมแพ้แต่จริงๆอ่ะผมยอมแพ้ตั้งแต่1550แล้วถ้าหลุด1550เนี่ยผมมีเท่าไหร่ผมถ้าตัวไหนผมไม่ได้ใจจะถือข้ามอยู่แล้วผมขายทิ้งไปก่อน นะเราไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับตลาดทรัพย์กับอะไรนะไม่รู้จะเกิดวิกฤตหรือเกิดอะไรเพราะว่าเวลามันเกิดไม่มีใครบอกเราหรอกแต่หุ้นลงไปก่อน พอเกิดเสร็จเรียบร้อยลงไปเสร็จเรียบร้อยเสร็จถึงค่อยบอกเราเกิดวิกฤตแล้วนะ มันไม่มีใครรู้ก่อนนะดังนั้นเนี่ยสิ่งคือผมบอกเลยว่าทุกท่านตลาดหุ้นเนี่ยนี่คือโชคดีแล้วนะทุกท่านเห็นทรายของเศรษฐกิจก่อนใคร แล้วนะตลาดหุ้นเนี่ยผมบอกเลยว่าตลาดหุ้นเนี่ยฉลาดมากรู้ก่อนรู้ว่าจะเกิดวิกฤตก่อน6เดือน โดยดูจากราคาหุ้นเนี่ย ถ้าราคาหุ้นลงไปก่อนโดยแบบไม่ค่อยมีเหตุมีผลอะไรเงี้ยแน่นอน เดี๋ยวต่อไปต้องมี something แน่นอน ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่ามันหลุด 2 SD ได้ปกติ 2 SD มักจะไม่หลุดตลอด5ปีที่ผ่านมาแทบไม่หลุดเลย ด้วยภาวะปัจจุบันตลอด5ปีที่ผ่านมาแทบไม่หลุดเลย ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่ามันหลุด 2 SD ลงไปได้เนี่ยแปลว่าไม่ปกติละ นะฮะดังนั้น1480นี่ก็จะเป็นแนวรับสุดท้ายที่ผมจะยอมรับได้ ในการที่จะ ลงทุนหุ้นเวลาผมจะซื้อหุ้นผมก็จะดูตรงแนวระดับเนี้ย 1,600 ซื้อไปก่อนไม้หนึ่ง ถ้ามันยืนได้ก็ซื้ออีกถ้ายืนไม่ได้อย่างเช่นวันนี้ผมรู้สึกว่า 1,600 อาจจะยืนไม่ค่อยอยู่ ผมก็จะไปรอซื้ออีกทีที่ 1550 พูดง่ายคือตามแนวความถูกเนี่ยผมจะเป็นแนวที่ผมคอยซื้อหุ้น ถ้าเกิดเราจะใช้เซตประกอบนะ ก็จะเป็นแนวที่ผมคอยใช้ซื้อหุ้น 1550 เนี่ยผมจะซื้ออีกไม้หนึ่ง ถ้า 1550 แล้วซื้อแล้วหลุดผมยอม ขายไปก่อนเพราะผมไม่อยากไปขายที่ 1480 ซึ่งมันจะต่ำกว่านี้ ถูกต้องไหม ผมก็1 อันนี้เข้าใจคอนเซ็ปต์ไหม1550เนี่ยผมก็จะเป็นแนวรับสุดท้ายที่ผมจะซื้อ คือหมายความว่ามันถูกมากแล้วอะเราซื้อ ถ้าถูกมากแล้วยังมีคนยอมขายลงไปอีกก็แบบว่าต้องมี something แล้วผมก็ยอมไปก่อน แล้วก็ไปดูที่1480รับอยู่ไหมถ้า1480รับอยู่ผมจะซื้อกลับ แต่ถ้าเกิด1480ไม่อยู่ผมก็ปล่อยมันลงไป เราไม่ลงกับมัน โอเคไหม เรา ซื้อหุ้นเนี่ยเสพแต่กำไรพอ ตอนมันลงปล่อยมันลงไป นะ1480ก็ลงไปก่อนแล้วเดี๋ยวถ้าเกิดว่ามันยืนกลับมาได้เนี่ย1480มันต้องลากกลับมาให้ถึงอยู่แล้ว นะครับดังนั้นถ้าเกิดว่าลงจาก 1,600 มา1480ภาพมันไม่สวยอยู่แล้ว นะดังนั้นถ้าเกิดว่าตอนเกิดวิกฤตเศรษฐกิจอ่ะมันจะนอกจากความถูกแล้วมันจะมีอารมณ์ของคนขายไปอีก ดังนั้นเนี่ยพี่ใจเย็นๆพี่ได้ซื้อของถูกแน่นอน ดังนั้นเนี่ยในเมื่อมันต้องลงอยู่แล้วเนี่ยพี่รอเก็บตังค์ไว้ซื้อของถูกๆเลยดีกว่า โอเคไหม เนี่ยเราก็รอเราก็นั่งรอเรื่อยๆไปเรื่อยๆก่อนนะครับถูกแล้วผมไม่รู้หรอกว่าลงถึงเมื่อไหร่ถ้าเกิด in case จะลง